สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิดสู่สุคนส่งบ่าวดาวบ้านนาเด้อจ้าป่าลุง
พ่อไปถุง
มะกะโพดหอม
สวัสดีพี่น้องจะมาตัก
หอมหอม
ตักไหมหน้าเบา
ทางนี้สบายดีแหละ
ทางน่ะ
ถ้าเอาหมากตัวจะขุดขึ้นมาเลยได้ไหมคะ
อีพื้นพี่ มาจากมาก็
ขอบคุณค่ะป้าแพ้วก่อน
ขอบคุณ ขอบคุณนะแม่
ขอบคุณด้วยจ้าป้าแพ
ผู้ถ่ายที่
น
น้องเนยว่าจะไหน
ขอบคุณด้วยจ้าป้าแพนให้ป้าแพนอยู่ดีมีแห้งด้วยจ้าป้าแพนให้ร่ำรวยกว่าเก่าด้วยจ้า
ร่ำรวย <laughs> ถูกเลย
เฮ้ยถูไหมถูไหมดูถูไหมดู ถูไหมถูไหม
ไปน้องนะซ่า ย่อ
เออ
ไปมึงดูชุบ
สากมาแล้ว สากพิเศษ
น้องเนย กับน้องนัชชาผลไม้ที่เหลือกับไว้เฮ็ดห่อกาบปลาลุงเลย นี่สิห่อกาบมะกะโพดตอนนี้กำลัง สิตำข้าวนะจ๊ะนี่ข้าวเหนียว
เดี๋ยวบอก
ถึงน้องเนย ใส่ของน้องเด้หมากกลางบ่ของน้องนะ
แกน่าบอกแต่ชาติน้อยนะนะชาตินี่ชาติน้อยนะตั้งน้ำชาติน้อย
บ่ห้ามเสียหยังลูกมันบ่นอนมื้อนี้เห็นเอื้อยเพราะว่าบ่นอนปลาลุงเอ้ยคนน้อยก็ได้โอ้ซอย สวัสดีครับก่อนขอบคุณครับก่อนทำคำอยากนะ ขอบคุณครับ ปลุกหมุนขกหมุนไปบุญมาอยู่ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
<coughs> สากจำเป็นมาแล้ว
บ่เบิ่งสากบ่เข็มผู้ป้าถูกผู้ สากจำเป็นใกล้อยู่ข้าวเหนียวมันนั่น ยังบ่ทันในคักปานใดนี่
เอาลูกมาพอสิตามมา
เด้นี่เอื้อยก็ไปเอาแต่ของเอื้อย เบิ่งแม่สิไปหาเห็ดให้ เขาก็ไปลวกแต่ของเขา ผู้ซอยพ่อเพิ่น
มา
เจ้ามีชนะ
หุบไม่พอใช่ไหมหุบลง
หุบลง
หุบลงหุบซาลีมา
ตามรถตามเขาก่อนตามเขาก่อน
หุบซาลีมา ซาลีมา
ขากแล้วยิ้ม
โอ้ยมันตายเดี๋ยวเอายิ้ม
โอ้ย ก็แก่ๆนี่
ต้มจนผุดเลย
เจอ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 โอ้ยพอตามลูกให้พอตามมา
นี่เลย ให้พอตามลูก
ทำ เต้นลงทางหลังเต้นแล้วตึง
เต้น
ตึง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 
ตึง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  ลูก พอตามลูกเต้น
แต่ข้างนอกเด้
ห่อกาบ
เอาลงเอาในมันลงเออ
โอ้
บอเอาไหนเอาในมันมา
บ่เฮ็ดลูกบ่ห้ามบ่เฮ็ด
แกให้น้องแกว่าจ้ะ
เก็บในมันมา
ว่าให้ทุกวันเห็นยังจ้ะ
เออเออเอออืมอืม
มาแกให้น้อง
บ่เฮ็ด
เออให้พอเห็นไหม
แกน้ำตี
เอากาบมันน้ำเขาน่ะแม่
เมื่อได้กลับ
ยามมันบ่พอ
กราบหมาไว้เด้อมันบ่ได้พ่อได้นี่
ข้าวเหนียวกับอัน ข้าวโพดบักหลายนะ เต้นนะแม่ลูก
ตึง ตึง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 
ยกมือน้ำยกมือน้ำ
ยกมือยกมือแกแดยกมือแกแด
เบิ้ลก่อนก่อนจะไม่ก่อน
ไปซอยพ่อ
<coughs>
อยากตำนะอย่าตำเอาตำเอา
บ่ละบ่
ตามเร็ว
นั่นผู
ตาม ตาม ตาม
โอ้ยทำไมได้ย้อนแทนเอาปลาลุงเอ้ยผูบังดูผูตาม <laughs> สิได้กินจักเทื่อกันนั่นน่ะ
เบิดมือ
ได้ยาวบ่ข้าวโพดให้เลยนะ
เอากระโพดมาแล้วนะ
ครบเลยจ้ะ
หาปลากระโพดเอามาไป
พี่
ผู้น้ำยาผู้เย็นนะบ่
ไปล้างหน้าอร่อยเลยไปไป
เอากระโพดนี่เล็กนี่กระโพดมาทำเนี่ย
ไม่พอตามแต่ฉันบ่ได้ห่อจักเทื่อ
โอ้มัน
เอากระโพดเร็ว
ได้นี่
ไปวนพอมัน
กระโพดเร็ว
มาลูกมากินข้าวโพดมา ไป
โบ้
เอ
ย้
ยกาบเป็นมัดๆแหละปลาลุงเอ้ยผู้ปัดเนี่ยมือยาที่ออก
ปวดแนมอยู่เอ้ยอย่าลูก
เอาไปลูกแม่เอ้ย
กินเฉย
ปูนเอ้าเขาได้กินมะกะโพดแล้วเอื้อก็ได้กินแล้วผู้
ตามมากระโพดเร็ว
นั่งเลยนั่งกิน
นั่งลง
เป็นอย่างไร ผมปีเดียวนะครับผม ตามข้าวเบือก็เป็น
เออ
โอ้โหกล้ามมันกล้ามเป็นมัดเลย
<laughs>
สากบางนักแต่เล็กหนูธรรมดาเนี่ย
บ่ได้กินดอกเขาบอกห้ามตำนะมื้ออื่นพุ่นละสิได้กินนะ มาช่ามาผิดวะ หวานอยู่บ่ แล้วแม่
แซ่บเลย
แซ่บอยู่ได้ป่ะจ๊ะ
เฮ้ย
โคตรน้ำผึ้งบ่จัก
มาให้พ่อตามมานี่มาไปเร็ว
ข้าวน้ำผึ้งบ่จัก
ไปเร็วไปเร็วเอากระโพดมาทำนี่นี่นี่กระโพดนี่กระโพดนี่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 
ยังหอดบ่ฮะ
อุ่นเอาเร็ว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 
มาสิแกกินมาพี่
ไปอยู่น้ำยาไปผู้ไปกินน้ำยาผู้เอาบักกะโพดเอาอ่างมันด้วย
มามาแกกินมา นี่นี่
มึงดูเอ้ยเนยนะเอ้ยเนยนะ เนยนะซ่านะมึงดูนะ
ไป
ผู้เขากินกับแบบงำแล้ว
กินมา มากินไป
ปะ ปะพอตามมาเอามากินกระโพด
มาแก
ลูกเขาขายเป็นตลาดเลย
ขกพอซื้อมาไว้
แซ่บบ่เนย
อีกอันหนึ่งไว้ตำขนมขนมนั่นนี่
เนาะ
ตำใส่หมกโขกพริกหัวมันรสชาติแปลกๆ
จัก พันกับมือเนาะ
บ่หอดแสนตี
กี่3,000คือตะกี้
อันนี้ได้
ประมาณ 50-60 พันนี่แหละ
สาม
ให้มันแบบ
สาวๆตะกี้ก็เดี๋ยวนี้มันก็อยู่เป็นราวๆ
สามมันสิร้อยเท่าไรแล้วบ่ฮู้ตะกี้ โอ้ยไปแล้ว มามามาบ่ได้กินดอกไปไป มันจะไปซอยเดี๋ยวไปตาม
เอ้ยพอตำทำจะได้ยังไงจามน้ำลาย
เจ้าจะตามน้ำล้างให้กิน
ให้พอตำซะก่อน
พ่อบทนี้นะเอาโอ้โหลงบอก
ตำหมดแล้วตำละเอียดอีกก่อน
โอ้ยตำรวจ
เจ๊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 จึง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 
โอ้โห เอาบักกะโพดลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตำผสมใส่กับข้าวแล้วก็น้ำตาลแล้วแต่กะทิเราจะใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็มาห่อแบบนี้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเตรียมมาห่อ มีซอยบ่หน่อย ฮะ สิลองห่อบ่
แล้วพอได้พอได้แป๊บนึง
ตาเลย
แต่สิห่อได้อยู่อะ
จังหวะ ดูสิเห็ดมันบ่สู้
บ่เคยห่อแต่เราเบิ่งก่อน
เอาไม่ได้วะ
บ่วงเขาเด็กไปนี่ เอาก็เด้อ
ไปเอามาเร็ว
เอาเปลือกไปเลยเด้อ
<coughs> ไม่แน่
ตัดออกอยู่นี่นะ บะแม่น้ำ
บ่ตัดก็ได้
ตัดที่ไหนเนี่ยปีกเลย
มันเหี่ยคือเก่าเนาะมันมีนะ
ไข่คือออกใหญ่
ก็ ปราศจากคมเหียบ่ได้ดอกครับ
ห่วยเนยเพิ่นสิมาบางป่าลุงบ่ะ ลองเบิ่งสู
โก้ แล้วแล้ว
แกเฮ็ดคือเก่าบ่
อย่าคือเก่า
เดี๋ยวมันเหี่ยจ้ะ
มันบ่ได้เขาผสมแป้งก็จะมันจึงเหนียว
โอ้ย
ๆว้ายเที่ยงเลยเกี่ยวเบิด
บ่เฮ็ดก็ยังเนย
พอพอพอเฮ็ดก็ยังได้
อุ้ยเขาเห็ดได้เซยไปคน
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เบิ่ง บ่ใส่
เขาก็บ่ได้ห่อหลายเด้น้อยๆเดียว
คล้ายๆแล้วบ่
ชิมก็ได้
ตาม
หวานอยู่เลย
แซ่บ
แซ่บแล้วบ่เนยแซ่บแล้วบ่เนย
กินเลยบ่ซะ
โอ้ยบ่มี
แซ่บ เอาไปสิกินเลย เอ๊ะ คือมีเขา เอาใจเลยวะ
กินเลยแต่บ่ได้นะ แล้วก็ปล่อยกัดพิษแค่นั้น มันจะห่อลาย มันจะห่อลายใส่เต็มที่โอ้ย
เอ๊ะงงว่ามันคือมีน้ำเนาะ
น้ำกะทิน้ำข้าวโพดน้ำตาล
มีน้
โอ้ย หัวเจ้าของดิ กาบมันก็น้อยโพด
ำชิมแล้วนะ
เขาปะคือห่อค่ะ
จิ้มแล้วก็ไปล้างโรเดอร์ห่วงจ้ะนะ มันบ่ทันชุกชุกก็อย่าผ่าเอาได้
น่ะเอาไปโพดเราคือเก่าอีกละ
มันบ่ทันกิน
เอาไปละ
เอามันชุกซะก่อนคือสิกินหลายปานใดเดี๋ยวนี้
มันสุกได้กินอยู่ดอกนะ เพิ่นดูดิโตแหล่ คุเบิ่เลย
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวน้ำหอมนะ ตอนที่กินหนู
ทำใส่พอดีบ่วงเต็มบ่วงอะพอดีค่ะ
เนาะ จะลากระเทียมหน่อย
ต้องเอากาบนอกมันแต่ว่าต้องไปหนึ่งก่อน <coughs> ต้องหนึ่งกาบนอกมันจึงได้กลัว
กินอยู่ดอก
จุโตบ่ได้กินไผสิได้กินเด้อ เอาไปตัดใหม่ล่ะ
นี่เราทำกัน
<coughs> ยังไม่ใช่ได้กินไว้
ถ้ามาเบิ่งถ้าเบิ่งไหวได้ที่เลยใหญ่มาตัวเอง
ก็ว่ามีเหตุผล ถ้าบ่อยากเรียนน้ำหนองมันจะ
กิน
แบบมันแห้งมันก็บ่นั่นดอก
หนึ่งเดี๋ยวมันก็เป็นข้าวเหนียว
มันก็ก่อนกัน
โอ้ มันจะเป็นตะกินเลย ตอนห่อนี่คือบนจากปันได
ตอนกินนี่คือบ่อยากว่างบ่
ตอนกินนี่คืออร่อยมาก
ตอนกินต้องว่าเฮ็ดไอเล็บยิว
เพราะว่าต้นตัวเป็นกาบมันดิบทางห่อคักกว่าตัวนี้
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเองเพื่อนนี่ครับ
มาหาขอตีไปทานเด้อ
<coughs> เบิ่งก็เบิ่งเข้ามาอยู่ดอกเขามันเหนียวของเขาเห็น
กล้วยมันมานอนอยู่
ตัวห้ามันก็เป็นน้ำบ่มันก็เลยห่อยากกว่า มัมอยากนอนเหรอปะจ๊ะ
ตัวกาบใหญ่มันในห่อง่ายกว่า
ไปเท่า ไปเท่าเช้าบางครั้งอยากนอนแล้ว
<coughs>
เดี๋ยวจะบ้างนะ
ไฟหมอดหมดจ้ะ
ก็จะนอนเฉยนะ
เขาห่อแล้วก็ต้องไป
นะตัวนี้แหละเขาคุณไม่รู้
ไปท่านรู้อยู่ไปจับแกะ
สูตรทำกินเอง ไม่ได้ซื้อ <coughs> ซื้อเขาน้อยเดียว
ไปเอาไปมาขอได้
4 อันบอก
เตียน10,000
เรียน10,000นี่เนาะ
ที่จริงเขามีตัดก็จักไปทางใดสิใส่งานบ่เห็น
นี่แหละ
อยากนอนบ่จักเอามารถนอนรถ
<coughs> เอามานอนมา
ไปนอนไป ที่นี่ที่นี่อยู่อยากนอนเลย
แม่นเห็นเอื้อยเห็นหมู่ เห็นหลายๆคนก็บ่อยากนอน
หัว หัวแล้วเดี๋ยวกลัวทางข้าอุ้มไป
อุ้มให้มาให้บ่น้องเบิ่งแหน่ชูไอ้น้อย
ให้กินนม
นายกินนมบ่
เออมาหน่อยกินนมมันบ่มีมัดหรอกเนาะ
บ่
มัดมันก็แป้งคูที่มือน่ะ
มัดเดซเบเล่บ่เลย
บ่ได้คูใส่แต่ให้แหละ
อยากยกล้อ
เราไปไว้เด้อจะให้เบิดที่เนาะ คูใส่มัดง่ายกับคูที่เบิดให้น่ะ
เบิดก็ยัง
จะมานอนให้เบิ่ง เบิ่งได้สินะ
เบิ่งเบิ่งเด้อ
หมดแล้ว
เรียบร้อยจ้าพี่น้อง
มันจะออกมาเป็นได้ได
เรากินแบบซุปก่อนนะ
เราเบิ่งว่าสุกพี่น้องเอ้ย อะไร ว่าสุดท้ายมัน หมดพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ปะ